ย เฮ้ยไฟ พ่อพ่อมึงตายเหรอ
นี่ก็คนไทยด้วยกันนะพี่นะ
คนมามือเปล่านะเนี่ยไม่มีอาวุธเลย เรามาแสดงพลังเรามาแสดง
พ่อแม่พี่น้องของของนายตำรวจทุกนายก็ต้องมีที่นี่
ไทยอะ
ขอที่เปิดทางเข้าไปมาถ้าลูกแค่นี้
ทำไมอะ
น่า
ขอร้องเราอุตส่าห์มาจากเบลเยียมเลยนะเนี่ยเราเครื่องเมื่อวานเนี่ย เห็นป่ะเนี่ย คุณอยู่เมืองไทยแท้ๆคุณไม่รู้สึกอะไรกันเลยเหรอ
เป็นลูกผู้ชายใช่เปล่าน่าอายจริงๆเลย
ไม่รู้สึกกันจริงเหรอชีวิตเนี้ย อนาคตลูกหลานพวกคุณจะเป็นยังไง โอ้ยสุดยอดเลย
มาจากเบลเยียมเหรอครับลงเครื่องวันนี้
ค่ะมาจากเบลเยียม มาเมื่อวานลงเครื่องเมื่อวาน
ครับ
โอเคเดี๋ยวโชว์หน้า
ฮะ
มีเฟซบุ๊กด้วยไม่กลัวหรอกตายเพื่อชาติไม่กลัว
ไปทำอะไรที่นั่นแล้วรับรู้ข่าวสารยังไงถึงมาชุมนุมในครั้งนี้ครับ
อ๋อแต่งงานอยู่กับสามีที่นู่นค่ะอยู่ที่นู่นได้สามปีแล้วแล้วก็มา
อืม
กลับมาเที่ยวบ้านทุกปีเอาเงินมาช่วยประเทศชาติ
ครับ
แต่ ไม่อยากจะพูดเลยอ่ะคนไทยหรือเปล่า ฮะที่ที่ที่ยืนกันอยู่เนี่ยคนไทยไหม
ตัดสินใจยังไงถึงมาร่วมชุมนุมในครั้งนี้หรือว่าตั้งใจที่จะมาร่วมชุมนุม
จริงๆไม่ได้ตั้งใจที่มาร่วมชุมนุมเพราะว่า แผนกำหนดเอาไว้หลายเดือนแล้วว่าจะต้องมาเมืองไทยแต่เผอิญว่าเห็นเขาบอกเออโอเคมา มามาร่วมพลังเอ่อเพื่อที่ประเทศชาติของเราเผื่อจะดีขึ้นไม่ได้หวังอะไร หวังให้ประเทศชาติเผื่อจะดีขึ้น เพราะว่าทุกวันนี้ ตามข่าวสารแล้วได้แต่นั่งน้ำตาไหลทำไมไม่ไม่คิดถึงพระองค์ท่าน การคอร์รัปชันเนี่ย ประเทศไหนๆอ่ะคุณก็รู้กันอยู่อ่ะ มันทำให้ประเทศชาติถดถอยลงทุกวันทุกวันทำไมพวกคุณยืนกันอยู่อย่างเงี้ยยืนอยู่ได้ยังไง
ปกติเอ่อปัจจุบันนี้บ้านอยู่ที่ไหนครับ
บ้านอยู่เมืองกาญค่ะกาญจนบุรี
ที่บ้านทำไร่ไหมทำทำไร่
ไม่ทำค่ะที่บ้านรับละเอ่อเอ่อทำการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย